สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาพวกคุณไปเที่ยวหาดเฉวง ไปเดิน shopping ที่ Central Festival ค่ะ
เราจะ make ทุกอย่างที่นี่เป็นจริงแล้วนะ ไปเดี๋ยวนี้ไหมหรือไปอนาไซไป
หลังจากที่เราไม่ได้มาที่นี่ราวๆ2 เดือนได้นะคะ ในส่วนของโซนร้านอาหารของ Central Festival นะคะ ก็ได้มีการตกแต่งโดยเอาธรรมชาติ แล้วก็ดีไซน์ของแฟชั่นมารวมไว้ ทำให้ดูน่านั่ง น่ามาชม น่าทานอาหารด้านใน ดูดีมากเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป shopping กัน จะพา คุณสาเขาไปดู รองเท้าคู่ใหม่นะคะ ช่วงนี้ทาง Central Festival เขาก็มี โปรโมชั่นในเรื่องของอาหารทุกอย่างก็คือแบบ ลดราคาเต็มที่เลยนะใครมาก็แวะมาทานข้าวได้นะคะ อร่อย ไปค่ะ shopping เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนกลับบ้านก่อนค่ะ 4 โมงเย็นแล้ว ที่ไม่ได้ถ่าย วิดีโอให้ดูเพราะว่าที่ เซ็นทรัลเขาเปิดเพลงนะคะ ก็จะ เดี๋ยวจะโดนเอาเนาะก็เลย ได้แค่ภาพ2ช็อตเอามาให้ดู นะคะ แล้วก็ วิวข้างทางแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย